ก็ขอสวัสดีสมาชิกไฮไฟ ทุกๆท่านนะครับของกับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมไฮไฟของผมในวันนี้นะครับสำหรับไฮไฟของผมนะครับเป็นไฮไฟที่ ส่งเสริมสนับสนุนให้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะแรกเป็นการเรียนผ่าน เว็บไซต์ที่เป็นบทเรียนออนไลน์ที่เป็นบทเรียน ที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วผู้เรียนก็เข้าไปคลิกดูไปดูไปฟังไปฝึกภาษาอังกฤษได้และอีกอย่างหนึ่งเป็น เป็นเป็นบทเรียนออนไลน์ที่เรียกว่าเป็นบทเรียนออนไลน์ real time ที่เรียกว่าสดนะครับ ผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เหมือนกันถ้าเจอครูนะครับ ถ้าเจอ เจอผมนะครับ ออนไลน์อยู่อย่างเงี้ยก็เข้ามา ขอเข้าเรียนอย่างนี้ได้เป็นต้นนะครับก็ มีสองเว็บไซต์ด้วยกันนะครับ แต่ว่าผู้ที่สนใจนะครับจะต้อง โพสต์ข้อความบอกว่าอยากจะเรียนซะก่อนนะครับก็จะสมัครสมาชิกให้แล้วก็ส่ง username และ password ไปให้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านใด สนใจนะครับก็สามารถที่จะ มาโพสต์ข้อความเพื่อขอเข้าเรียนได้นะครับจะทดสอบก่อนก็ได้หรือจะยังไงก่อนก็ได้เพราะงั้นมันก็ฟรีอยู่แล้วนะครับไม่มีการเก็บค่าเล่าเรียนใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเก็บค่าเล่าเรียนย้อนหลังนะครับ ไม่คิดภาษีย้อนหลังนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านสมาชิกไฮไฟทุกท่านนะครับที่ add ผมไว้หรือผมไป add ไว้ แล้วก็รับ add ผมไว้นะครับต่างก็เป็น